อะไรเหลืออีก9 นาที ทำอะไรคะสแคช ริมฝีปาก
นี่ไงที่ ฮะไม่เหรอนี่ไม่ใช่นะนี่จากแบบนี้ แบบชอบ แบล็กสเตย์
ใครเป็นแดนเซอร์เธอ
สาวๆอย่าบังซีนนะคะ พี่พี่ถุงโซ่
เกดเดี๋ยวเตะลงบันไดเลื่อนเลย อย่ามาว่าไอซ์ไอซ์ตกมา
พี่ใจเย็นๆสิ
ไอซ์ เยอะ
วันนี้โอ้เป็นตัวแล้วพี่กิต ระวังเส้นเลือดขึ้นค่ะ เส้นเลือดขึ้น
ถ่ายรูปก่อน
ตาจะด่างนะให้เปลี่ยนแนวกล้อง
รอไปไหนเนี่ย
ตายืนรอรถ
อุ้ยดำ
ต้องโทษนะคะ
คุณค่ะ
ไปนี่น้องมายืนรอรถแบบสวยๆกันบ้างไหม
ขอเล่นละครสักฉากหนึ่งได้ปะ แบบฮาๆเอ้ยไม่ใช่ทำไมสำเนียงเด้อเนี่ย
รถมาแล้วเนี่ย
ไปแล้วนะ
จะไปไหนอ่ะเอ้ยทำไมนะ ทำไมไป
ได้แล้ว ต้องมีหนึ่งตัว
เอาไว้เลยวะ
บ๊ายบาย
ภูมิได้ยังไงเนี่ย
บ๊ายบายนะ
บ้าจริง
เราไปไหนต่อ
หัวเอวเอวเอว
ไปแล้วนะ
ไปเลยเหรอไปเลยนะไปเลย